หลักการที่หนึ่งร้อยสี่ ไม่ต้องแปลกใจเมื่อถูก ทดสอบ ถึงแม้ว่าจะดูเหมือนเป็นเรื่องที่ร้ายแรง แต่แทนที่ด้วยความชื่นชมยินดี เพราะว่าพระเจ้าได้ทรงใช้สิ่งเหล่านี้เพื่อพัฒนาชีวิตของคุณให้เป็นผู้ใหญ่ในพระคริสต์ ในพระธรรมโรมบทที่ห้าข้อที่สามถึงห้า ยิ่งกว่านั้น เราชื่นชมยินดีในความทุกข์ยากของเราด้วย เพราะเรารู้ว่าความทุกข์ยากนั้น ทำให้เกิดความอดทน และความอดทน ทำให้เห็นว่าเราเป็นคนที่พระเจ้าได้ทรงใช้ได้ และการที่เราเห็นเช่นนั้น ทำให้เกิดความหวัง และความหวัง มิได้ทำให้เกิดความเสียใจเพราะผิดหวัง เพราะเหตุว่าความรักของพระเจ้าได้หลั่งเข้ามาสู่จิตใจของเรา โดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งพระองค์ได้ทรงประทานแก่เราแล้ว สองโครินธ์บทที่สี่ข้อที่เจ็ดถึงสิบแปด แต่ว่าเรามีของมีค่าอยู่ในภาชนะดิน เพื่อให้เห็นว่าฤทธิเดชอันเลิศนั้นเป็นของพระเจ้า ไม่ได้มาจากตัวเราเอง เราถูกขนาบรอบข้าง แต่ก็ไม่ถึงกับกระดิกไม่ได้ เราจนปัญญา แต่ก็ไม่ถึงกับหมดมานะ เราถูกข่มเหง แต่ก็ไม่ถูกทอดทิ้ง เราถูกตรึงลงแล้ว แต่ก็ไม่ถึงตาย ยากอบบทที่หนึ่งข้อที่สองถึงสี่ ดูก่อนพี่น้องทั้งหลายของข้าพเจ้าเมื่อท่านทั้งหลายประสบ ความทุกข์ยากลำบากต่างๆจงถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดี เพราะท่านทั้งหลายรู้ว่าการทดลองความเชื่อของท่านนั้นทำให้เกิดความหนักแน่นมั่นคง และจงให้ความหนักแน่นมั่นคงนั้นบรรลุผลอันสมบูรณ์เพื่อท่านทั้งหลายจะเป็นคนที่ดีพร้อม มีคุณสมบัติครบถ้วนไม่มีสิ่งใดบกพร่องเลย หนึ่งเปโตรบทที่ สี่ข้อที่สิบสองถึงสิบสาม ดูก่อนท่านที่รักอย่าประหลาดใจที่ท่านต้องรับความทุกข์ยากอย่างแสนสาหัสเป็นการลองใจ เหมือนหนึ่งว่าเหตุการณ์อันประหลาดได้เกิดขึ้นกับท่าน แต่ว่าท่านทั้งหลายจงชื่นชมยินดีในการที่ท่านมีส่วนร่วมในความทุกข์ยาก ของพระคริสต์ เพื่อว่าเมื่อพระสิริของพระเจ้าปรากฏ ท่านทั้งหลายจะได้ชื่นชมยินดีเป็นอันมากด้วย ให้เตรียมพร้อมสำหรับการถูกนินทาว่าร้ายและการข่มเหง เพราะเหตุความมุ่งมั่นของคุณที่มีต่อองค์พระเยซูคริสต์ และการเชื่อฟังพระคำของพระเจ้าด้วยความสัตย์ซื่อของคุณ มัทธิวบทที่ห้าข้อที่สิบถึงสิบสอง บุคคลผู้ใดต้องถูกข่มเหงเพราะเหตุความชอบธรรมผู้นั้นเป็นสุข เพราะว่าแผ่นดินสวรรค์เป็นของเขา บทที่สิบข้อที่สิบหกถึงยี่สิบแปด ดูเถิดเราใช้พวกท่านไปดุจแกะอยู่ท่ามกลางหมาป่า เหตุฉะนั้นจงฉลาดเหมือนงู และไม่มีภัยเหมือนนกพิราบ แต่จงระวังให้ดี เพราะคน เพราะคนเขาจะอายัดท่านทั้งหลายไว้กับศาล และจะเฆี่ยนท่านในธรรมศาลาของเขา สองทิโมธีบทที่สามข้อสิบสอง แท้จริง บรรดาคนที่ปรารถนาจะดำเนินชีวิตตามทางของพระเจ้าในพระเยซูคริสต์จะถูกกดขี่ข่มเหง หนึ่งเปโตรบทที่สี่ข้อสิบสองถึงสิบเก้า ดูก่อนท่านที่รัก อย่าประหลาดใจที่ท่านต้องรับความทุกข์ยากอย่างแสนสาหัส เป็นการลองใจ เหมือนหนึ่งว่าเหตุการณ์อันประหลาดได้เกิดขึ้นกับท่าน แต่ว่าท่านทั้งหลายจงชื่นชมยินดีในการที่ท่านได้มีส่วนร่วม ในความทุกข์ยากของพระคริสต์เพื่อว่าเมื่อพระสิริของพระเจ้าปรากฏ ท่านทั้งหลาย จะได้ชื่นชมยินดีเป็นอันมากด้วย ถ้าคุณทุกข์ยากลำบากด้วยเหตุความชอบธรรม คุณควรจะอดทน แล้วคุณจะได้รับพระพรจากองค์พระผู้เป็นเจ้า แล้วคุณจะได้รับพระพรจากองค์พระผู้เป็นเจ้า มัทธิวบทที่ห้าข้อสิบถึงสิบสอง ท่านทั้งหลายจะเป็นสุขเมื่อคนทั้งหลายเกลียดชังท่าน และจะไล่ท่านออกจากพวกเขา และจะประณามท่าน และจะเหยียดชื่อของท่านว่าเป็นคนชั่วช้า เพราะท่านเห็นแก่บุตรมนุษย์ ในวันนั้นท่านทั้งหลายจงชื่นชม และเต้นโลดด้วยความยินดี เพราะดูเถิด บำเหน็จ ในสวรรค์ ลูกาบทที่ หกข้อที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม แล้วก็ยากอบบทที่ห้าข้อที่สิบถึงสิบเอ็ดนะครับยากอบบทที่ห้าถึง ข้อที่สิบถึงสิบเอ็ดพี่น้องทั้งหลาย จงเอาแบบอย่างในการทนทุกข์และการอดทนของผู้เผยพระวจนะ ผู้ได้กล่าวความในพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้า จงดู เราถือว่าผู้ที่อดทนก็เป็นสุข ท่านได้ รู้เรื่องความอดทนของโยบและได้เห็นว่าในที่สุดปลายนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเปี่ยมด้วยพระเมตตาคุณสักเท่าใด พระธรรม หนึ่งเปโตรบทที่สามข้อสิบสามถึงสิบเจ็ด พิเศษในข้อที่สิบสี่นะครับแต่ถึงแม้ว่าท่านทั้งหลายต้องทนทุกข์เพราะเหตุประพฤติการชอบธรรมท่านก็เป็นสุขอย่ากลัวเลย และอย่าวิตกเลย หนึ่งเปโตรบทที่ห้าข้อที่หกถึงสิบ เหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงถ่อมใจลงภายใต้พระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้า เพื่อว่าพระองค์จะจะได้ทรงยกท่านขึ้น เพื่อว่าพระองค์จะได้ทรงยกท่านขึ้นเมื่อถึงเวลาอันควร แนวทางการปฏิบัติของคุณในหลักการที่หนึ่งร้อยห้านะครับการเสริมสร้างและการดูแลรักษามาตรฐานตาม พระคัมภีร์จะหนุนใจให้ลูกๆของคุณ หรือคนหนึ่งคนใด ให้ไปในทางชอบธรรมนั้นเป็นเอกลักษณ์และเป็น ลักษณะเฉพาะคนชอบธรรมที่จำเป็นต้องพัฒนาภายใต้ คุณภายในคุณนะครับซึ่งจะต้องพัฒนาภายในคุณพร้อมด้วยหน้าที่รับผิดชอบ และการงานตามพระวจนะคำของพระเจ้าซึ่งจะเป็นการสำแดงออกถึงพระลักษณะของพระคริสต์ที่มีอยู่ในตัวของคุณ คาลาเทียบทที่ห้าข้อยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ฝ่ายผลของพระวิญญาณนั้นคือความรักความปลาบปลื้มใจ สันติสุขความอดกลั้นใจความปราณีความดีความสัตย์ซื่อ ความสุภาพอ่อนน้อมการรู้จักบังคับตน เอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อที่สี่ ในพระเยซูคริสต์นั้น พระองค์ได้ทรงเลือกเราไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะเริ่มสร้างโลก เพื่อเราจะบริสุทธิ์และปราศจากตำหนิในสายพระเนตรของพระองค์ บทที่สี่ข้อที่สิบเจ็ดเหตุฉะนั้นข้าพเจ้าจึงขอยืนยันและเป็นพยานในองค์พระผู้เป็นเจ้าว่าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปอย่าประพฤติตามอย่างคนต่างชาติที่เขาประพฤติกันนั้น คือมีใจจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ไร้สาระ ฟิลิปปีบทที่สองข้อสิบสองถึงสิบสาม เหตุฉะนั้นพวกที่รักของข้าพเจ้าเมื่อท่านเชื่อฟังทุกเวลาฉันใด ท่านทั้งหลายก็จงอุตส่าห์ประพฤติและ เพื่อให้ได้รับความรอดด้วยความเกรงกลัวและตัวสั่นฉันนั้น มิใช่เฉพาะที่ข้าพเจ้าอยู่กับท่านเท่านั้น แต่ยิ่งประพฤติให้มากในเมื่อข้าพเจ้าไม่อยู่ด้วย เพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้กระทำ กิจอยู่ภายในท่าน และท่านมีใจปรารถนาทั้งประพฤติตามชอบพระทัยของพระองค์ โคโลสีบทที่สามข้อสิบสองถึงยี่สิบสี่ เหตุฉะนั้นในฐานะที่เป็นพวกซึ่งพระเจ้าได้ทรงเรียกไว้เป็นพวกที่บริสุทธิ์และเป็นพวกที่ทรงรัก จงสวมใจเมตตา ใจปราณี ใจถ่อม ใจอ่อนสุภาพ ใจอดทนไว้นาน จงผ่อนหนักผ่อนเบาซึ่งกันและกัน และถ้าแม้ผู้หนึ่งผู้ใดมีเรื่องราวต่อกันก็จงยกโทษให้กันและกัน องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงยกโทษให้ท่านฉันใดท่านจงกระทำอย่างนั้นเหมือนกัน หนึ่งทิโมธีบทที่สี่ข้อที่เจ็ดถึงแปดอย่าใส่ใจกับเทพนิยายอันไร้สาระ จงฝึกตนในทางธรรม เพราะถ้าการฝึกทางกายนั้นมีประโยชน์อยู่บ้าง ทางของพระเจ้าก็มีประโยชน์ในทุกทาง เพราะทรงไว้ซึ่งประโยชน์สำหรับชีวิตปัจจุบันและชีวิตอนาคตด้วย สองเปโตรบทที่หนึ่งข้อสองถึงสิบ และโดยเฉพาะข้อที่ห้านะครับ เพราะฉะนั้นเองท่านจงอุตส่าห์จนสุดกำลังที่จะเอาคุณธรรมเพิ่มความเชื่อ และเอาความรู้เพิ่มคุณธรรม ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรครับ